ถือว่าเป็นครั้งแรกในปีนี้นะคะที่พรุ่งนี้จะมีการประชุมครม.นอกสถานที่ที่จังหวัดสงขลาค่ะซึ่งวันนี้รัฐมนตรีแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปลงพื้นที่นะคะส่วนนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดพัทลุงและสงขลาติดตามจากคุณพัชราจิตคำค่ะรายงานสดจากทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงค่ะคุณพัชราคะ
ครั้นหน้าแล้ง แหล่งน้ำแห่งนี้
ค่ะที่นี่จะเป็นจุดแรกที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมาลงพื้นที่วันนี้ค่ะซึ่งจะมีการตรวจติดตามในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา
ก็เก็บกักน้ำไว้หล่อเลี้ยงผู้คน และสรรพสิ่งมีชีวิต ได้น้อยลง เกิดผลกระทบจนทำให้ผู้คนหลายพันครอบครัว
ซึ่งที่นี่เองค่ะก็จะมีโครงการสำคัญที่จะนำเสนอนั่นก็คือการขุดลอกแล้วก็กำจัดวัชพืชทั้งระบบ
เดือดร้อน ตลอดถึงธรรมชาติ ที่เคยสวยงาม
ซึ่งจะต้องใช้งบประมาณกว่า
ได้เลือนหายเหลือไว้เพียงภาพถ่ายและความทรงจำ
สองร้อยล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ นี่คือบรรยากาศที่ทะเลน้อยในอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ
ด้วยเหตุนี้
ซึ่งเป็นจุดแรกที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะจะลงพื้นที่
จังหวัดพัทลุง จึงขอนำเสนอแผนงาน บริหารจัดการน้ำ
ซึ่งตอนนี้ค่ะก็มีการเตรียมความพร้อมต้อนรับตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะมีการติดป้ายข้อความต้อนรับนางสาวแพทองธาร
พื้นที่ชุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ส่วนของทะเลน้อยและพื้นที่ต่อเนื่อง โดยการจัดทำโครงการขุดตัก
ลูกสาวนายกทักษิณพร้อมบอกด้วยว่าทั้งถนนแล้วก็สะพานที่นี่เป็นผลงานของรัฐบาลทักษิณเมื่อปี
และเคลื่อนย้ายวัชพืช เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำคูคลองพื้นที่ทะเลน้อย
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ ที่นี่มีการเตรียมพื้นที่ที่สามารถชมวิวทะเลน้อยแล้วก็ทะเลสาบสงขลาได้และยังเตรียมควายน้ำค่ะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทะเลน้อยและได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางการเกษตรมาคอยต้อนรับนายกด้วยโดยทางจังหวัดพัทลุงค่ะก็เตรียมเสนอของงบประมาณกว่า สองร้อย ล้านบาทสำหรับกำจัดวัชพืชแล้วก็พืชต่างถิ่นในพื้นที่ทะเลน้อยทั้งระบบค่ะทางนี้ก็เพื่อที่จะพัฒนาด้านการท่องเที่ยวทำให้เรือท่องเที่ยวสามารถสัญจรไปมาได้ รวมทั้งเป็นการบริหารจัดการน้ำโดยหลังกำจัดวัชพืชจะทำให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นค่ะจะช่วยกักเก็บน้ำในช่วงหน้าแล้งและทำให้น้ำไหลเร็วขึ้นในช่วงน้ำหลากค่ะ ขณะที่ผู้เลี้ยงควายน้ำในพื้นที่ทะเลน้อยบอกเล่าว่าตอนนี้ทะเลน้อยค่ะมีปัญหาหลายด้านทั้งการบุกรุกการปลูกพืชต่างถิ่นทำให้พื้นที่เลี้ยงควายนั้นลดลงและที่สำคัญค่ะก็ไม่มีการช่วยเหลือจากภาครัฐแม้ว่าควายน้ำจะได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกทางการเกษตรแล้วก็ตามค่ะ
หนึ่งพื้นที่ต้องเพิ่มพื้นที่ให้คนเลี้ยงควาย นะพื้นที่ที่เขาปลูกปาล์มน้ำมันน่าจะตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ให้แน่นอนแล้วก็ยึดตรวจยึดกลับมา เพราะคนเลี้ยงควายมัน พอมันเขาเขาปลูกแล้วก็มันทำอะไรไม่ได้นะ เราก็ต้องจำใจรับสภาพ เพราะว่า เราสู้ทุนไม่ได้ ภาครัฐก็ไม่ไม่ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวเท่าไหร่ไม่ใครมาช่วยเหลือเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องแปลงหญ้าเนี่ย วัชพืชวัชพืชไอ้จอกหูหนูยักษ์เนี่ยมันอยู่เยอะ มันมันมันคลุมพื้นที่หญ้าที่ควายเคยกินอยู่เป็นพันไร่นะมันอยู่นะอยู่แล้วก็มัน
ขอบคุณมากครับ
มันตายหมดหญ้า
ด้านที่ปรึกษามูลนิธิพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยค่ะบอกว่าพื้นที่ทะเลน้อยถือว่ามีความสำคัญและเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์ค่ะแต่ตอนนี้ก็ถูกทำลายด้วยโครงการที่อ้างว่าต้องการพัฒนาจึงขอให้มีการศึกษาพื้นที่ก่อนที่จะมีอนุมัติโครงการหรือว่างบประมาณโดยใช้บทเรียนที่ผ่านมาซึ่งทำลายพื้นที่ค่อนข้างมากมาพิจารณาก่อนค่ะ
ต้องศึกษาให้ดี ถ้าคิดจะขุดลอกตั้งคันทำลายพืชน้ำในพื้นที่น้ำทะเลน้อยระดับหมื่นกว่าไร่เนี่ย โดยไม่ไม่ศึกษาให้ดี อันนั้นคือการทำลายพื้นที่ชุ่มน้ำไปอีกยาวครับ หมายถึงแหล่งอาศัยของปลา ของนก อ่าแล้วก็ความเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยเนี่ย มันเป็นแหล่งหากินของชาวประมงครับ หรือไม่ก็ไม่ว่าอะไรที่มาทำให้ ความยั่งยืนของชาวประมงความ โดดเด่นของระบบนิเวศที่เรารักษาไว้มานานแล้วมันเสียหายไปเนี่ยมันไม่คุ้ม
สำหรับพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยค่ะมีพื้นที่รวมกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่ค่ะครอบคลุมพื้นที่สามจังหวัดก็คือนครศรีธรรมราชสงขลาแล้วก็พัทลุงค่ะมีการเสนอให้เป็นพื้นที่บริเวณพรุควนขี้เสียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกหรือว่าแรมซาไซต์แห่งแรกของโลกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขออภัยค่ะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติก็ได้มีการประกาศรับรองให้การเลี้ยงควายปลักหรือว่าควายน้ำในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยเป็นมรดกทางการเกษตรโลกซึ่งเป็นเพียงตัวเดียวของประเทศไทยด้วยค่ะ ค่ะและด้านหลังของดิฉันก็เป็นบรรยากาศในส่วนของจุดที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางลงมาพบปะกับหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ค่ะตอนนี้ก็ถือว่ามีการเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยแล้วค่ะแม้ว่านายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาถึงช่วงบ่ายวันนี้ก็ตามค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ